ก่อนอื่นก็ล้างหมูให้สะอาด แล้วก็เลือกหมูติดมันนะคะ หมูติดมันแล้วมาหั่น เป็นชิ้นประมาณแค่นี้นะคะ หั่น นี่นะคะ เพื่อที่เราจะหมักนะคะ ก็จะทำหมูแดดเดียวแล้วแต่ใครชอบ ประมาณเท่านี้ เราก็จะใส่ ชูรสไป ครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว 4 ช้อนโต๊ะ ใส่แค่2อย่างเองค่ะ หมูแดดเดียวที่เราหมักได้ที่แล้วประมาณ1 นาทีเนี่ย เราก็เอามาผึ่งนะคะในถาด เพื่อที่จะเอาไปตากแดดนะคะ ติดมันหน่อยก็จะอร่อยหน่อยนึง นะคะ พอทำเสร็จเราก็เอามาตากแดดนะคะ สูตรนี้ถ้าใครชอบเค็มก็ใส่เกลือไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะ ทอด ไฟแรง แล้วก็ลดลงมาเป็นไฟกลาง ทอดให้เหลือง น่าทานมากนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ